เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจนะ Facebook อยู่ในรู้จักยาวครับดีอาร์ซีพี ไปคิงผักกางมุ้งครับ ไปคลิปนี้ก็พามาชมครับพี่น้อง พามาชมเจ้า CAT ครับ323GX ครับ New Logo ครับเทอร์โบคู่นะครับ แหม คันนี้นี่เป็นของน้องโก้นะครับน้องโก้ครับสีไตลานปาล์มพี่น้อง ห่างหายกันไปนานครับคันนี้ วันนี้ผ่านมาเจอพอดีครับ เลยจัดให้FC ได้ดูครับ กับตัวท็อปนะครับสี่สูบ แหม twin เทอร์โบ ประมาณตอนดินครับ นี่ครับหกล้อวิ่งกัน สี่คันครับ แบ่งเป็นสองฝั่งพี่น้อง ดูครับดูตางพี่น้องโอ้ แหมตางอย่างโหดครับ นี่ครับ323GX ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมเยียนทีมงานครับกับงานตอนดิน หกล้อวิ่ง หกล้อวิ่งสี่คันครับ ฮีโน่ล้วนๆครับ สิงห์ไอติก2ครับ เปิดมาแล้วครับเปิดมาแล้ว นี่ครับปุ้งกี bucket กับ 1.3 คิวนะครับจุๆไปเลย ตักประมาณ 2-3 ครั้งพี่น้อง รู้เรื่องเลยครับ แม่เงียบมากครับ ประมาณเบาๆแบบนี้เทอร์โบประมาณหนึ่งลูกนะครับ เทอร์โบแก๊สนะครับเราเป็นเทอร์โบ สี่สูบครับ สี่สูบก็มันเร็วพี่น้อง 175 แรงม้าครับ ที่ 1,650 รอบครับต่อนาที เต็มแล้วพี่น้อง สบายสบายครับ หกล้อสี่คัน กำลังก็เทียบเท่านะครับกำลังเทียบเท่า ไม่หนีไม่ห่างพี่น้องกับตัวหกสูบนะครับ นี่ครับปุ้งกีก็ 1.3 คิวพี่น้อง 5,000 เป็นปุ้งกีที่ มีขนาดหรือว่าไซส์นะพิกัด รถขุดขนาด 20 ตันนี่พี่น้องใหญ่มากครับ เราก็ แม่ลองขับแล้วพี่น้องรุ่นนี้ ถือว่าโดนใจครับ โดนใจวัยรุ่นครับสายเก็ตนะครับ ช่วงล่างก็ล้อเลอร์7ลูกครับ ล้อเลอร์7ลูกเกเรีย2ครับ ใบแต่ก็80ครับคันนี้80เซน ตอนนี้ใส่ roll bar แล้วพี่น้องแหม roll bar ไต roll bar ซิ่งด้วยพี่น้องไทเทเนียมครับ ให้ดูครับ เกือบ2 คิวพี่น้อง กับก้าตัวนะครับตัวนี้3,950,000 บาทนะครับราคาสดพี่น้อง สนใจก็กลิ้งกลางมาปรึกษาเราได้ครับ เรามีเซลล์คอยรองรับอยู่พี่น้อง สนใจรถขุดแก๊สนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยครับ แค่นี้ทีที่สองพี่น้องทีที่สามครับน่าจะรู้เรื่องครับ เรียบร้อยครับแม่ เนี่ยครับแก๊ส ได้เปรียบแบบนี้พี่น้อง แก๊สนี่ได้เปรียบกับเรื่องผู้ขี่พี่น้องอานออกเร็วครับ ไม่ว่าจะเป็นอานขุดสระนะครับอานตอนดิน ตักเต็มเร็วครับ ประหยัดน้ำมันตัวนี้พี่น้อง16 ลิตรกับต่อชั่วโมง ดูครับ ดูสิงไอติกพี่น้องสิงไอติก สิงไอติกกับสิงไอติก ส่วนกันนู้ 8G พี่น้อง วิกเตอร์500ครับ สามตีครับ ตักสามครั้งพี่น้องออกเลย จัดเต็มคาราเบลเลยพี่น้อง ไป เป็นไงติกครับ ส่งก็ประกวด ตัวอีโน่ครับ เก่งแค่ไหนก็อยู่พี่น้อง FG 8G ครับพี่น้อง240พลังม้า นี่ครับอานตอนดินแบบนี้ต้องอกล้อยางใหญ่เท่านั้นพี่น้อง ยางปันครับ สามตีรู้เรื่องพี่น้อง ใส่มากกว่านี้ไม่ได้ครับ จมแน่นอน ทางอย่างอูดครับ ไอ้สามตีนี่สุดยอดครับ เป็นการตักที่ดุดัน ใส่ต้อเลดด้วยพี่น้อง ใส่ต้อเลดด้วยวันนี้โลบาเลดต้อเลดครับ การอย่างเดียวครับสติกเกอร์คิงผักกางมุ้งพี่น้อง